โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เสียดายเลย เป็นตำรวจด้วย
ใช่เป็นผบ.ด้วย
ผบ.เลยเหรอ
ครับ
โอ้หมาดอ
ตอนเมื่อกี้เป็นผบ.ตร.
ผบ.ตร.
ใช่
เราต้องไปหาคำใบ้
พี่มิเกลจะไปที่ที่มาร์คใช่ไหม
ใช่ก็เรามาร์กไว้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
แล้วแต่เหอะ
หยอกแย่งก็บอกไปแล้ว
ชื่อว่า
โคอาล่า
โทล่า
ใช่ โคอาล่ามาร์
โซล่ามาสอ๋อโคอาล่าเหรอไม่ใช่โดล่า
ใช่ ไม่ใช่ หมีโคอาล่า
โคล่า
ใช่ใช่ พี่รู้จักหมีโคอาล่าไหม
รู้จักที่มันมีเขาช่วยใช่ไหม
ใช่
ตัวสีเหลืองเหลืองวะ
ไม่อะไรนะไม่ใช่
โอ้สตรอเบอรี่ อ้า ฮะ เฮ้ยมันเก็บเองเลยอันนี้คือใครอ่ะ นาย
พี่มิเกลอย่าไปหาเรื่องเขาสิ
ไม่รู้นี่นะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะพอเดินไปปุ๊บแล้วมันก็เจ็บแดงปั๊บเลยอ่ะสตรอเบอรี่เหรอ
มันคือสตรอเบอรี่ ใช่สตรอเบอรี่
นี่เป็นงานเก็บสตรอเบอรี่
ใช่
แล้วเราจะเก็บทำไมอ่ะ
แต่หนูเก็บไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูเข้าเวรอยู่
โอเคปะ ช่วงทำภารกิจนำโค้ดรับกันด้วยนะครับ ไว้ผู้
แล้วคนที่บอกคำใบ้เขาอยู่ไหนวะนะ
ไว้สิผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวถ้าแกต้องเป็นผู้ชนะ
ถ้าไม่เราต้องเป็นผู้ชนะ
ใช่
พี่มิเกลจะไปไหน
มีใครพออธิบาย กิจกรรมให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ อาจจะเป็นพี่คนนั้นหรือเปล่า
พี่สาว พี่คือบุคคลที่สูญหายใช่ไหม
ไปคะ ไปก่อน เราต้องทำภารกิจแรกนะรู้หรือเปล่า
ภารกิจแรกคืออะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่มาคนละ20 ลูกป่ะ
โอเคสตรอเบอรี่20 ลูก
พี่ซัมเมอร์
20 ลูก
ดีครับไปครับสุดา
20 ลูก เฮ้บ อัน10 ดาว โอ้ยทำงานโคตรง่ายเลยอ่ะ โอ้เก็บโคตรเร็วแค่เดินไปเฉยๆไม่ต้องกดอะไรเลย ไม่ต้องกด E ด้วยในการเก็บอ่ะ
พี่มิเกลสู้สู้
เราไม่ช่วยเดี๋ยวล่ะ
มันคนเราเฟซกันครับ
โอ้
ของพี่กับสตรอเบอรี่หนูเก็บไม่ได้ หนูก็เวนอยู่
ไอ้เหลือลูกหนึ่งเหลือลูกหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จแล้ว
อะไรนะ
หนูเก็บสตรอเบอรี่
ไหนเอามาให้
ได้
10 ลูก
เอามาให้
เลย
แล้วกระเป๋าอะไรนะ
กิฟมากิฟมา
ได้ครับ
มันกดกิฟได้เลยครับ
นี่
โอเคไหน โคล่า
ครับ
โคล่าเราเก็บไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โคล่าลองพูดเธอครับให้มิเกลฟังหน่อย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเสียงไม่ผ่าน โคล่าก็อยู่นี่ให้มิเกลเป็นคนเดียว
ใช่ครับ
ไม่ผ่าน
มิเกลชอบเสียงแบบไหนไหนมิเกล
แป๊บนึงนะ
ชอบ
ลองซิ
ครับ
boxing นะ
ไหนโคล่าโตโตซิโลโต ของป้าโตซิ
อ่าเธอครับ
ขอแบบอ่อนๆหน่อยหรือเปล่า
ไหน ขออีกรอบหนึ่ง
อ่าเธอครับ
มันต้องแบบไหนมิเกล
ยาวๆสิ
ใช่มันต้องแบบยาวๆไหนมิเกลโชว์ซิ
เธอครับ
มา
พี่คนหายมันดูตรงไหนผมหาช่องไม่เจออะ ฮัลโหลครับ
อัน
โอเคยังครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เสียงแบบนี้โอเค โอเคโอเคงั้น
พี่คนถือธง
สักครู่นะคะ ที่ที่สองที่เราต้องไปนะฟังดีๆนะพูดรอบเดียวนะ
ครับ โอเค
เสียงลมคำรามฟ้าคามพันมืดมัวหัวใจสั่นละรัวฉันกลัวอะไร
ฮะ
อย่างสีเหลือง
เยลโล
เดโร่
นั่นแหละหมดละคำใบ้พี่เจอกันค่ะ
เอา
เจอกันค่ะ
อ่ะฮัลโหลพี่เออมันดูตรงช่องไหนอ่านกิจกรรมมาผมหาไม่เจออะ
แล้ว เราต้องไปที่ไหนอ่ะ ฟ้ามืดมัว
เมื่อกี้เขาว่าไงนะ
เขาบอกว่า
เมื่อกี้เขา
ที่เขาประกาศตามสภาเห็นไหม
เสียงคำรามฟ้ามืดมัวฟ้าตัวอะไร
ฟ้ากลัวอะไร
ฟ้ากลัว
ฟ้ากลัว
มืดมัว
ใครชื่อฟ้าก่อน
คำราม
ต้องถามว่าใครชื่อฟ้า แล้วไปถามเขาว่าเขากลัวอะไร
จากทิศตั้ง ฮะ
ฟ้าคำราม
พี่สาวมันคืออะไรวะนะ
ไม่บอก ไปที่สองเองเลย
ฟ้าคำรามคืออะไรอ่ะ
ฟ้าทำราม
ใช่
คำคืออะไรอ่ะ
ฟ้าคำราม
สิงโต สิงโตชอบคำราม ฟ้าคำราม
ไป
สิงโตไงสิงโตมันคำราม
ไหม สิงโตคำราม
มีสิงโตปะที่เนี่ย
ไม่มี
มีอะไรมั่งอ่ะ
มี ที่คำรามได้ก็มีแต่หมา
มีหมาฮะ
ใช่มีหมา
เขาบอกว่าฟ้าร้องด้วยอ่ะ
ฟ้าร้อง
สีเหลือง yellow
สีเหลือง yellow แสดงว่าต้องเกี่ยวกับสีเหลือง
หรือว่ามะม่วงเหรอ
มะม่วง มะม่วงคำรามได้เหรอ
มะม่วงไอ้นี่ไงพันไงพันมะม่วง
พันมะม่วง
อะไรนะ
อ๋อมะม่วงผ่านฟ้าร้อง
ฟ้า
มีเหรอ
เหมือน ใช่ไหม
อืม
แล้วก็สิงโตไง
สิงโต เดี๋ยว
คำราม
คำรามแล้วก็ ฟ้ากลัว ใช่ไหม
มะม่วงฟ้าลั่นไง
มะม่วงฟ้าเอ้ย
ถูกไหมพันธุ์ของมะม่วง
ไปกัน ใช่ เดี๋ยวว่าต้องเป็นมะม่วง
นี่ไงมะม่วง
เดี๋ยวไปมะม่วงไปมะม่วง
นี่ไงมะม่วงอยู่ข้างหน้าเรา
ใช่หรอ
ใช่ น่ะ
นี่ไงใกล้กันด้วยอาจจะอยู่แบบใกล้ๆกันไง ใช่ไหม
ถูก
เสียงลมคำรามฟ้าคามืดมัวหัวใจสั่นรัวฉันกลัวอะไร
อุ้ย อุ้ยด้วยอันนี้มันด้วยนี่หว่า เอ้ยมะม่วงอยู่ไหนอ่ะ
พี่ไม่เกลพาหนูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มะม่วงอยู่ตรงนู้น
พี่ไม่เกลไปลงนี่มันกล้วย
เออนี่มันด้วย
พี่ไม่เกล คำใบ้เขาบอกว่าเสียงลมคำราม
เสียงลมคำราม
ฟ้าคา มัว หัวใจสั่นละรัวฉันกลัวอะไร
อ่ะแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับมะม่วงเหรอ
มันไม่น่าเกี่ยว
เอ้า
เสียงลมคำราม
เสียงลมคำราม
ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
แล้วเราจะไปตรงไหนอะ
ใช่ไหม ฟ้าร้อง ไปตรงไหน แป๊บนึงนะหนูขอ ดูก่อนเสียงลมคำรามก็คือฟ้าร้อง ฟ้าคามมืดมัว ก็คือตอนกลางคืน หัวใจสั่นหัวใจสั่นและรัวฉันกลัวอะไร นั่นสิฉันกลัวอะไร
นั่นสิกลัวอะไร
พี่มิเกลกลัวอะไร
กลัวงู
หนูกลัวตะขาบ
แต่ทุกคนก็คงจะตัวไม่เหมือนกันถูกไหม
แต่สีเหลืองอ่ะ
ไหนอะไม่เห็นโอ้ ยายมะม่วงเต็มเลย
สีเหลืองมี
ว้าวมะม่วง
พี่มิเกล พี่มิเกล
ฮะ
มี อีกหนึ่งสีเหลือง
อะไรอ่ะ
สับปะรด
สับปะรด เออ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเราไปดู
แล้วอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ พี่มิเกล
สับปะรด
หนูมีบัตร ออโต้ฟาร์ม
หาให้หน่อยหาให้หน่อยหา
ได้เลยพี่มิเกลเอานี้ไปก่อน
มา
นี่กดได้ให้ลองใช้ดู
ตัวใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ ลองใช้ดู มันเป็นบัตรออโต้ฟาร์มเป็นไงบ้าง
ใช้แล้ว แล้วก็ไงต่อ
คราวนี้พี่จะฟาร์มแบบอัตโนมัติไงแต่เราไป
เมื่อกี้หนูก็ฟาร์มอัตโนมัตินะที่ฟาร์มอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปสับปะรดก่อน
แต่หนูไม่รู้ว่าไปทางไหนอะดิ
ได้เลยเดี๋ยวคนแล้วมาให้นะครับ
สับปะรดอยู่ไหนอ่ะ
สับปะรดเหรอ
ดินโตจิมเดอร์มีดินโตจิมเดอร์
เพราะว่าสีเหลืองเรามาอันนี้มันไม่ใช่ เราก็ต้องไปสับปะรด
นู่นไงสับปะรดหนูข้างบน
ข้างบนเลยเหรอ ทำไมไกลจังเลย